สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาร์มดีมีสุขค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีแลกของรางวัลจากแอปฟาร์มดีมีสุขแบบง่ายๆ ทำตามได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ ถ้าใครสะสมแต้มไว้เยอะแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปแลกของยังไง หรือมีปัญหาเรื่องการใช้งานไม่ต้องห่วงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้แน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ ว่าขั้นตอนการแลกของรางวัลในแอปฟาร์มดีมีสุขต้องทำยังไงกันบ้าง และนี่ก็คือหน้าตาของหน้าแรกของ application ฟาร์มดีมีสุขของเราค่ะ ซึ่งมีแค่แสดงผลว่าในตอนนี้ผู้ใช้งานมีเหรียญอยู่เท่าไหร่ และเมื่อกดเข้าไปที่ปุ่มแจ้งเตือนก็จะเป็นหน้าของการแจ้งเตือนนะคะ หน้านี้จะมีส่วนแสดงเหรียญเหมือนกัน และยังมีปุ่มกดเพื่อไปยังหน้ากิจกรรมด้วยค่ะ และนี่ก็คือหน้ากิจกรรมนะคะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะโชว์เหรียญที่มี และถ้ากดแล้วก็จะเปิดแถบที่แสดงประวัติการได้รับและการใช้เหรียญด้วยค่ะ ในส่วนของตารางนี้ จะโชว์เกณฑ์ว่าทำอะไรถึงจะได้รับเหรียญ พร้อมความถี่ที่จะได้รับเหรียญด้วยนะคะ ขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ กดในปุ่มที่เขียนว่าไปแลกของรางวัลที่เป็นรูปของขวัญอยู่ข้างใต้นี้นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าเลือกของรางวัลค่ะ โดยส่วนนี้จะแสดงของรางวัล สาม ชิ้นที่เปิดให้แลกอยู่ก็จะมีกระเป๋าเก็บความเย็น ร่มพับออโต้ และ power bank ซึ่ง สาม อย่างนี้ก็จะมีการใช้เหรียญแลกที่แตกต่างกันนะคะ หลังจากที่เราเลือกไว้แล้วว่าเราจะเอาแต่ของแต่ละอย่างเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก็จะมีคำนวณให้เห็นว่าหลังแรกจะเหลือเหรียญเท่าไหร่ด้วยค่ะ หลังจากนั้นผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มต่อไปได้เลยนะคะ จะเข้าสู่หน้าข้อมูลที่อยู่จัดส่งค่ะ ในส่วนนี้ก็คือข้อมูลที่อยู่ผู้รับ ซึ่งเราสามารถกรอกที่อยู่ที่ทางทีมงานฟาร์มดีมีสุขจะส่งของรางวัลไปให้ได้ที่นี่เลยนะคะ ในส่วนที่เขียนว่าของรางวัลที่แลก ก็คือจะเป็นการสรุปว่าตัวเรานั้นจะแลกอะไรไปบ้างค่ะ อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นหนึ่งชิ้น แล้วก็ power bank จำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ หลังจากนั้นผู้ใช้งานสามารถกดยืนยันการแลกได้เลยค่ะ และจะมีหน้าต่าง pop-up ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ว่าแลกสำเร็จไหม ถ้าสำเร็จก็จะขึ้นว่าสำเร็จแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดปิดนะคะ จะกลับมาที่หน้ากิจกรรม และมาดูที่ของรางวัลที่อยู่ระหว่างจัดส่งค่ะ ถ้าขึ้นก็หมายความว่าเราแลกของรางวัลสำเร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ง่ายใช่ไหมล่ะคะ กับการแลกของรางวัลในแอปฟาร์มดีมีสุข อย่าลืมทำภารกิจสะสมแต้มแล้วมาแลกของรางวัลสนุกๆไปด้วยกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆเกษตรกรด้วยค่ะ จะได้มาใช้งานแอปฟาร์มดีมีสุขไปด้วยกัน ยิ่งใช้ยิ่งได้ประโยชน์ สะสมแต้มแลกของรางวัลฟรีๆ เรามาเป็นครอบครัวฟาร์มดีมีสุขไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย